ขันธ์ห้า ส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิต รูปได้แก่ ส่วนที่เป็นร่างกายทั้งหมด ที่เกิดจากธาตุสี่คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ประกอบกัน เวทนาได้แก่ความรู้สึก เป็นสุข เป็นทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ ที่เกิดขึ้น เมื่อตาเห็นรูปเป็นต้น สัญญาได้แก่ความจำได้หมายรู้ คือจำรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ เช่น จำสี จำรสชาติได้ เป็นต้น สังขารได้แก่ สภาพที่ปรุงแต่งจิตให้เป็นกุศล เป็นอกุศล หรือเป็นกลาง มีโลภ โกรธ หลง เมตตา เป็นต้น วิญญาณ คือความรู้อารมณ์ทางอายตนะทั้งหก ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ โดยใจความคือการเห็น การได้ยิน การดมกลิ่น การลิ้มรส การสัมผัส และการรู้ธรรมารมณ์ พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาให้เห็นว่า เป็นอนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์ อนัตตาไม่มีตัวตน เพื่อถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเรา ของเรา เข้าถึงความจริง เป็นทางไปสู่ความพ้นทุกข์